สวัสดีครับท่านผู้ชม ในบทนี้จะกล่าวในหัวข้อ ดาวราหู8ดีโยคหลังภพลาภะก็เจ๊งหุ้นได้ ดังนี้ครับ ดาวราหู8ดีโยคหลังภพลาภะก็เจ๊งหุ้นได้ ดาวราหู8ดีสัมพันธ์ถึงลัคนา ย่อมทำได้ดีถูกโฉลกอยู่แล้ว แต่ไม่ใช่จะทำเมื่อไรก็ได้ ทำเท่าไรก็ได้ จะต้องดีอย่างเดียว คิดง่ายๆ ถ้าต้องดีอย่างเดียว คงไม่มีคนจนหรือคนเจ๊งในตลาดหุ้น จังหวะชีวิตหรือดาวจรมีผลมาก ทั้งต้องดูดาวภพการเงิน และความเข้มแข็งของดวงชะตาประกอบด้วย มีข้อมูลจากชีวิตจริงหลายๆรายที่เห็นชัดเจน มีอยู่รายหนึ่งดวงชะตามีดาวราหูเป็นอุจจาวิลาส โยคหลังอยู่ภพลาภะ ดวงชะตาเข้มแข็ง ดาวการเงินดีพอสมควร เล่นหุ้นมาตลอดชีวิตเกือบ30 ปี บอกว่าได้ได้เสียเสียเฉลี่ยแล้วพออยู่ได้ พอจะอับจนก็ลงทุนเพิ่ม ก็ได้คืนมาทุกครั้งไม่รู้กี่รอบแล้ว ครั้งสุดท้ายที่เจอกัน บอกว่าตอนนี้เลิกเด็ดขาดแล้ว เพราะครั้งสุดท้ายลงทุนเพิ่มแล้วหายไปหมดเลย หมดทุนหมดเงินที่จะเล่นต่อ ก็ต้องเลิก แต่ก็สบายใจหมดกังวล เช็คย้อนหลังไปหน่อย ประมาณว่าคงเป็นช่วงดาวราหูจรทับลัคนา ให้โทษมากกว่าปกติ เพราะดวงชะตาเดิมมีดาวพุธสี่กุมลัคนาอยู่ด้วย ดาวราหูกับดาวพุธเป็นคู่ศัตรูกัน ราหูจรทับลัคนา แต่มีพุธกุม ลัคนา จึงให้โทษมาก แม้ราหูทับราหูในดวงเดิมก็ให้โทษแรง สถิติมีมากพอจะพูดได้ สรุปว่าเล่นหุ้นมาทั้งชีวิต ปิดบัญชีแล้วแทบจะขาดทุน แล้วราหูดีจะมีประโยชน์อะไร มีประโยชน์ครับ ถ้ารู้จังหวะชีวิตมีขึ้นมีลง ไม่ใช่จะดีสม่ำเสมอตลอดไป ถึงล้มถ้าลุกขึ้นมาก็จะทำได้อีก แต่มาล้มตอนอายุมาก หมดไฟ หมดทุน โอกาสก็คงหมดไปด้วยเท่านั้น แต่คนที่มีดาวราหูเสีย มีแต่เสียตลอดไป ทั้งไม่ถูกโฉลก ทั้งยิ่งทำยิ่งเสื่อม อย่าได้ลองเชียว โปรดติดตามในตอนต่อไปครับ